ไม่ผิดเอาเดินนะครับเจอกัน PN Channel ฮะ เมื่อกี้ที่ไปก็ ด้วยฮะก็คือเล่น ผมมาก็มามาซีเมืองที่สองนะฮะก็ โอเคนะครับ เดินตามร้านมาก็เจอแบบนี้แทน ไม่รู้พูดยังไงอะ อย่างเงี้ย เฮ้ยกดผิด อย่างเนื้อเจอเจอ เป็นเสียวมา เก็บข้าวเขามาใช้อ่ะ แครอทด้วย แต่ก่อนหน้านั้น ที่มีแครอทปีบ้านก่อนดีกว่า โลดาวโอเค ไปอยู่ ก็จะแหลกหน่อยเพราะ เอ็ม เอ ซี มันเยอะนะครับ กันบ้าง โอ้ยโหกดผิดโอ้ยไม่ใช่ นี่ เปิบ มีไม้ ก็ทำแพ้ละ มีอะไรเถียงบ้างดูดิ ห้างขายหนังในฟาร์เมอร์อ่า ก็แปลกนิดนึง เข้าใจอะเข้าใจหน่อย โอ้ยยัง มันไม่ โอ้ยหนึ่งเสร็จก็เดินหาคนอื่น ปลาภูเขาดีกว่า อ่าได้เดี๋ยวเรา งั้นผมว่าผมไปดีกว่า อยู่นี่สึกแรงกระเป๋าครับ เอาชี้ไปมาทางนี้ โน่นโน่นครับ ข้างขวาเลยครับ วันนี้เราหลักแหล่งไว้ไว้มีนะครับ ก็คนข้าวมันเถอะว่า วันนี้ผมก็น่าจะเล่นคนเดียวมากกว่า ครับมันถึงเลือกได้ครับ ปึ๊บ ดูก่อนวันกับ เสียงเกลตันอ่ะ Difficulty ผมเปิดศูนย์นะครับเดี๋ยวดูยากเลย นี่มันใหม่ จะเหมือนใหม่มากกว่า ขอบคุณครับ โอเค งั้นเรสโตนอ่ะ ไม่อยู่ว่า อยู่โน่นเลยดีกว่า ตรงนี้กัน ไม่ต้องไปไกล เออไม้ก็ไม่มี อืม นาที เดี๋ยวก็นั่งนั่งสร้างบ้าน จบคลิปหยิบไหม เริ่มสร้างบ้านเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ อีกสักหลายวันหน่อย เดี๋ยวก็จะลงคลิป part สองต่อ part สองเดี๋ยวยาวเลย part สองก็อะไรอะไรปื้ครับ นี่เราจบคลิปก่อนแล้วกันนะครับ